สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกลางดึกนะคะ ก็เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาตามข่าวร้อนประเด็นร้อนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ เด้งบิ๊กโจ๊กนะคะ ไปขัด ผลประโยชน์ใครหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีธงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ แล้วก็บางคนก็มองนะคะว่างานนี้เนี่ย บิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนรุมกินโต๊ะอย่างแน่นอน เพราะว่าหลายฝ่ายเนี่ยเอาทัวร์ไปลงเลยนะคะ แล้วก็สับเละนะยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วถึงขนาดที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยก่อนหน้านี้เคยอหังการนะคะ ออกมาลั่นวาจาไว้เลยว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยสตช.พังแน่นะคะ ถ้าเขาเปิดปาก แล้วหลังจากนั้นเรื่องก็เงียบหายไปนะคะ แล้วก็แดงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ว่าวาบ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 นะคะ จะปล่อยให้บิ๊กโจ๊กนั้นลอยนวลไม่ได้สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เด้งจริงๆ เด้งแล้วบิ๊กโจ๊กให้พ้นจากราชการเส้นในคดีของการฟอกเงิน แล้วก็เว็บพนันออนไลน์ สั่งเด้งสุรเชษฐ์หักพานให้ออกจากราชการแล้วปมถูกดำเนินคดี ฟอกเงิน เว็บพนันออนไลน์ ในขณะที่นายกนิดเศรษฐาปัดตอบสื่อรีบเดินออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีส่วนในสัปดาห์หน้านะถึงคิว แปด ลูกน้องคนสนิทบิ๊กโจ๊กงานนี้จะถูกเชือดตามรุ่นพี่ไปด้วยหรือเปล่า สิบแปด เมษายนนะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่ามีกระแสข่าวร้อนแรงนะคะทาง พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่าย รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าเป็นรองผบตรในฐานะของการรักษาการแทนผบตรได้เข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลังเพื่อเสนอให้เซ็นคำสั่งในการปลดออกแล้วก็ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนสำหรับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กรองผบตรหลังจากถูกกระแส กระหน่ำนะถูกดำเนินคดีรอบทิศรอบทางอย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนบิ๊กโจ๊กนะได้มอบอำนาจให้กับทีมทนายความไปเลื่อนในการเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนในคดีของการฟอกเงินเว็บพนันโดยขอเลื่อนเป็นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ทว่าไม่ช่วยอะไรเมื่อปรากฏข่าวในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ปรากฏหนังสือของบิ๊กโจ๊กส่งถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อร้องขอความเป็นธรรมในกรณีที่พลตำรวจเอกกิตรัตน์นะคะหรือว่าบิ๊กต่ายไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบหรือว่าอาจจะมีความไม่เป็นธรรมมีการปฏิบัติโดยมิชอบในขณะที่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด เมษายนผู้สื่อข่าวได้รอสัมภาษณ์เศรษฐาทวีสินถึงรายละเอียดในเรื่องดังกล่าวแต่ปรากฏว่าเศรษฐานะคะปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็ออกเดินทางจากทำเนียบรัฐบาลทันที ในขณะเดียวกันนะคะแหล่งข่าวได้แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ทำตามคำสั่งโดยส่งคำสั่งให้บิ๊กต่ายตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยเป็นคำสั่งทางด้านการปกครองก็คือให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนเมื่อต้องคดีอาญาตามพรบตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีสองคำสั่งนั่นก็คือให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนแล้วก็ตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริงทางวินัยก่อนที่ทางบิ๊กต่ายนั้นจะนำหนังสือดังกล่าวยื่นต่อนายกรัฐมนตรีเรื่องคำสั่งของการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยและคำสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตช.นั้นได้มีหนังสือถึงเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วเช่นกัน สำหรับในขั้นตอนต่อไปนะคะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะส่งตัวบิ๊กโจ๊กกลับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากพ้นสภาพในการเป็นข้าราชการตำรวจเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้รายงานข่าวยังได้แจ้งว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นการพิจารณาในส่วนของแปดลูกน้องนายตำรวจของทางบิ๊กโจ๊กและกรณีของต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรด้วย ย้อนกลับไปในช่วงเดือนมีนาคมวันที่ ยี่สิบ ที่มีคำสั่งเด้งคู่บิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กโจ๊กให้เข้าไปช่วยในงานสำนักนายกพร้อมกับมอบให้บิ๊กต่ายนั้นได้รักษาการแทน ใน เฟซบุ๊ก ของสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กได้โพสต์ข้อความระบุว่าผมพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ากับพี่ๆน้องๆตำรวจทุกนายในการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนพร้อมขับเคลื่อนประเทศกันต่อไปครับ ย้อนกลับไปดูการวิเคราะห์ของเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในการมองเกมเด้งคู่บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเส้นศึกสีกากีสุดท้ายแล้วครั้งนี้ใครได้ใครเสียแต่กรณีของการเด้งทั้งบิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กโจ๊กเข้าไปช่วยที่สำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทำให้เกิดคำถามว่าการที่ถูกเด้งไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีแพ็คคู่แบบนี้ใครเสียผลประโยชน์มากกว่าในขณะที่ว่าบิ๊กต่อผบตรที่อายุราชการนั้นเหลือเพียงแค่ไม่กี่เดือนหรือบิ๊กโจ๊กที่จะกลับมาทันในการเลือกผบตรคนต่อไปหรือไม่ โดยในวันนั้นนะคะทางเสรีพิสุทธิ์เนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์บอกว่าการที่มีคำสั่งเด้งบิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กโจ๊กเข้าไปช่วยราชการพร้อมกันนั้นส่วนตัวได้มองว่าบิ๊กต่อมีความเสียหายมากกว่าเพราะว่าบิ๊กโจ๊กนั้นยังทำให้ภาพพจน์นั้นออกมาดูเหมือนว่าไม่สามารถปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาได้จากตอนแรกที่มีการออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่อยู่ในการรับหมายแล้วก็ยังไม่ทันที่จะได้ไปตามหมายเรียกบิ๊กต่อก็ออกมาแถลงที่จะเปลี่ยนไปส่งสำนวนให้กับปปช.และดูเหมือนกับว่าเป็นการยอมงอให้กับบิ๊กโจ๊กหลังจากที่ทางทนายของบิ๊กโจ๊กได้ออกมาแฉเส้นทางการเงินไปถึงนายพลต่อเต่าท่านที่ว่าเป็นหัวหน้า หน่วยต้องมีความสง่างามไม่ควรที่จะมีภาพลักษณ์ให้กับประชาชนนั้นได้ตำหนิติเตียน ทางด้านของเสรีพิสุทธิ์ประเมินว่าการสั่งเด้งในครั้งนี้ย่อมที่จะกระทบต่อเชิงภาพลักษณ์เท่านั้นเพราะเชื่อว่าในขณะที่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นในเวลากรอบระยะเวลาสองเดือนก็จะออกมาบอกว่าไม่มีมูลแล้วก็มีคำสั่งให้บิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กโจ๊กกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมก็คือบิ๊กต่อก็จะกลับมาเป็นผบตร.ต่อก่อนที่จะได้เกษียณอายุราชการ ในขณะที่บิ๊กโจ๊กนั้นก็จะกลับมาต่อในตำแหน่งของรองผบตร.แล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นผบตร.คนต่อไป เพราะว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินความผิดเกี่ยวกับเว็บพนันก็คงยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อถามต่อว่าการที่นายกได้ตั้งบิ๊กต่ายให้รักษาการแทนผบตร.นั่นหมายความว่าจะมีแนวโน้มขึ้นเป็นผบตร.ตัวจริง มากกว่าแคนดิเดตคนอื่นๆหรือไม่นั้นเสรีพิสุทธิ์มองว่าแคนดิเดตทุกคนนั้นมีสิทธิ์หมดแหละ ตามระเบียบของการเลือกให้ดูทั้งความอาวุโสแล้วก็ความสามารถซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่านายกเศรษฐานั้นจะเลือกใคร พร้อมยังมีการตั้งคำถามไปถึงนายกที่ได้เลือกบิ๊กต่ายเข้ามารักษาการแทนด้วยว่าทำไมในรอบนี้จึงเลือกความอาวุโส ต่างจากการที่จะเลือกผบตร.ในรอบที่ผ่านมาที่มีการเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ซึ่งมีความอาวุโสในลำดับที่สี่ โดยเสรีพิสุทธิ์มองว่าหากต้องการยุติความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติการเลือกผบตร.ก็ควรจะเลือกคนที่มีความอาวุโสเป็นอันดับแรกเพื่อไม่ให้อันดับอื่นๆนั้นรู้สึก ว่ามีความหวัง จะนำไปสู่การเตะตัดขาซึ่งกันและกัน และการเข้าหาผู้ที่มีอำนาจ ซึ่งถ้าจะยึดหลักนี้เนี่ยผบตรคนถัดไปก็ควรที่จะเป็นบิ๊กโจ๊กเพราะว่ามีความอาวุโสมากที่สุด สำหรับเสรีพิสุทธิ์นะคะยังได้ให้ความเห็นอีกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตนเองก็เคยมีประสบการณ์นะถูกสั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักนายกเช่นกันในช่วงของนายกสมัครสุนทรเวชซึ่งส่วนตัวนั้นมองว่าเป็นการปล้นตำแหน่งแต่สุดท้ายนายกก็สู้คดีแล้วก็แพ้ตัวเองส่วนในกรณีนี้น่าจะเป็นสาเหตุเรื่องของความขัดแย้งซึ่งหน้าที่ช่วยราชการสำนักนายกนั้นขึ้นอยู่กับว่านายกจะทำอะไรจะให้ทำอะไรจะให้หาห้องให้หรือไม่ เพราะว่าแต่ละห้องก็จะมีข้าราชการประจำอยู่แล้วถ้าไม่ได้มีหน้าที่หรือมีห้องให้ทำงานก็จะเหมือนกับให้ไปเตะฝุ่นเฉยๆก็จะได้รับเงินเดือนฟรีๆจะกลับไปทำหน้าที่ผบตรที่เคยทำก็ไม่ได้เพราะว่ามีการมอบหมายให้กับบิ๊กต่ายนั้นทำแทนเรียบร้อยแล้ว บิ๊กต่ายยันสั่งเด้งบิ๊กโจ๊กออกจากราชการหลังจากพบความผิดจริงในคดีของการฟอกเงินออนไลน์ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าได้เซ็นคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและลูกน้องรวมทั้งสิ้นห้ารายให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนหลังจากทางคณะกรรมการพบแล้วมีการกระทำความผิดจริงในคดีของการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งอย่างไรก็ตามได้แจ้งว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวได้ เปิดที่มาลูกน้องแสนรักทำบัญชีม้าพาซวยนะพาให้บิ๊กโจ๊กนั้นได้ออกจากราชการกราวรูดนะจำนวนทั้งหมดห้านาย พฤติกรรมซัดนะคะรองคลิปใช้บัญชีม้าพาโจ๊กนั้นซวยพ่วงลิ้วล้อโดนให้ออกจากราชการโดยรวมทั้งสิ้นห้าคน เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด เมษายน อาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยถึงกรณีที่บิ๊กต่ายมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินทางวินัยอย่างร้ายแรง และเรื่องการให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนจำนวนห้านายประกอบไปด้วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร สอง พันตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรรองผบก.พ.จังหวัดสงขลา สาม พันตำรวจโทคริสปริยะเกต รองผกก ปสภ.จังหวัดสมุทรปราการ สี่ สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแวว ผบ.หมู่ จรตามโครงการพระราชดำริ ห้า สิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักร ผบ.หมู่ สายงานตรวจ หนึ่งกก หนึ่งบกจร หลังจากถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง จนกระทั่งถูกตั้งคณะกรรมการในการสอบสวน กรณีที่มีพฤติการในการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ที่ชื่อ บี เอ็น เค Master จนถูกดำเนินคดีอาญา แล้วก็ถูกศาลอาญานั้นออกหมายจับในความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดในฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดในฐานฟอกเงิน เพราะมีเหตุที่จะมีการสมคบคิดกัน แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานในการร่วมกันฟอกเงิน จึงมีเหตุผลให้พักราชการตามกฎ ว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน ซึ่งในคดีนี้ถือว่าเป็นการต้องหาคดีอาญาที่มีผู้กล่าวหากระทำความผิดเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ และมีการกระทำความผิดร่วมกันกับข้าราชการตำรวจแล้วก็พลเรือนอีกหลายคน จึงได้มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กพร้อมกับพรรคพวกรวมห้าคนได้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน และได้นำเรียนนายกรัฐมนตรีเพื่อรับทราบเรียบร้อยแล้ว ทางด้านของนายกรัฐมนตรีได้ส่งตัวให้บิ๊กโจ๊กนั้นกลับมายังสตช.เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าคำสั่งในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่ทางบิ๊กต่าย ได้ลงลายมือชื่อเอาไว้ในวันที่ สิบแปด เมษายน หรือเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้น สืบเนื่องมาจากตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีคำสั่ง ลงวันที่ สิบแปด และคำสั่งลงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน พันตำรวจโทคริส ปริยะเกต กรณีของการต้องหาในคดีอาญาในความผิดฐานสมคบคิดโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มีการสมทบกันร่วมกันฟอกเงินตามคดีอาญา สามเก้าหนึ่งทับหกหก ของสน.เตาปูน แล้วก็ตามหมายจับของศาลอาญาลงวันที่ สี่ ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก จากการสอบสวนแล้วก็พาดพิง ไปถึงข้าราชการตำรวจผู้อื่นว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดในเรื่องที่มีการสอบสวนนั้นด้วย ตามกฎของว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในข้อที่ ยี่สิบแปด และจากรายงานของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ ห้าเก้าสามทับหกหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพฤติการการกระทำดังต่อไปนี้ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ แปด วันที่ สิบหก มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ ห้า มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่ สี่ ศูนย์ปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่ง สตช ที่ ห้าเก้าสามทับหกหก ลงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนให้ดำเนินคดีกับผู้ร่วมกระทำความผิดเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสอง คนในความผิดฐาน ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือว่าทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยตรงหรือว่าทางอ้อมให้ผู้อื่นนั้นเข้าเล่นหรือว่าเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสมคบด้วยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดในฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดในฐานฟอกเงินเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนได้รับคำร้องทุกข์เอาไว้ตามคดีอาญา สามเก้าหนึ่งทับหกหก โดยปรากฏว่านางสาวพิมวิไลปล้องอ่อนซึ่งเป็นผู้บริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์ได้ใช้บัญชีของบุคคลอื่นในการบริหารจัดการเว็บพนันเว็บไซต์ที่ได้ให้มีการจัดการเล่นพนันออนไลน์ด้วยการรับเงินทั้งเข้าและออกและผู้เข้าเล่นการพนันรวมทั้งจ่ายสินพนันเก็บผลประโยชน์ในการเล่นพนันออนไลน์และมีการโอนเงินจากบัญชีธนาคารของนางสาวพิมวิไลปล้องอ่อนผ่านทางบัญชีธนาคาร นางสาวเบญจมินทร์แสงจันทร์ซึ่งเป็นบัญชีที่พันตำรวจโทคริสเป็นผู้ครอบครองและยังใช้เป็นจำนวนหลายครั้งเมื่อมีการโอนเงินแล้วก็จะมีการส่งหลักฐานการโอนเงินผ่านทางไลน์ต่อไปให้กับทางนายณภัสกรแหเกิดหรือเสี่ยอู๊ดพันตำรวจเอกกิติชัยสังกถาวรและพันตำรวจโทคริสได้ทราบ จากนั้นก็จะมีการโอนเงินจากบัญชีของนางสาวเบญจมินทร์แสงจันทร์เข้าไปที่บัญชีของสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววหรือสิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูศักดิ์แล้วก็พันตำรวจโทคริสในการสั่งการให้สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววหรือสิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักร ผ่านทางไลน์ให้นำเงินสดใส่ซองแล้วนำไปวางบนโต๊ะทำงานซึ่งอยู่ภายในบ้านพักของบิ๊กโจ๊ก และมีการโอนเงินสดมาจากหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารและเครื่องฝากเงินอัตโนมัติอีกเป็นจำนวนมาก โดยโอนเงินจากบัญชีดังกล่าวออกไปยังบุคคลอื่นตามที่ศาลอาญาได้มีการอนุมัติออกหมายจับ เหตุนั้นเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกระทั่งถึง สาม พฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสถานที่เกิดเหตุนั้นทั่วราชอาณาจักร ทั้งนี้จากการที่พันตำรวจโทคริสได้ถูกสอบสวนวินัยไว้ก่อนแล้วนั้น เป็นการดำเนินการไปภายใต้อำนาจข้อเท็จจริงในขณะนั้น แต่เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงในภายหลังว่าเป็นกรณีที่ข้าราชการตำรวจตำแหน่งต่างกันและอยู่ต่างสังกัดกัน ได้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรงร่วมกัน จึงให้ผู้ที่มีอำนาจสำหรับผู้ถูกกล่าวหา ที่มีตำแหน่งสูงกว่าหรือว่าผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งการสำหรับผู้ถูกกล่าวหาทุกคน เป็นผู้สั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ตลอดจนสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนในที่สุด ต่อมาก็มีหนังสือนะคะออกมาจากทางสตช.มีคำสั่งออกมาแสดงเรียบร้อยเลยในเรื่องของการสั่งให้ข้าราชการตำรวจนั้นได้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน รวมทั้งการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนซึ่งมีลายเซ็นของทางบิ๊กต่ายกำกับนะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ล่อนออกมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นความเคลื่อนไหวในช่วงหลัง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะใครจะอยู่หรือจะไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กได้เคยคาดโทษเอาไว้นะได้เคยข่มขู่เอาไว้ว่าถ้าเกิดใครเล่นงานเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแฉให้หมดเลยแต่ณตอนนี้เนี่ยมีการเลื่อยขาเก้าอี้มีการสกัดนะคะการเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กแล้วเราไม่แน่ใจนะคะว่าหลังจากนี้จะมีเหตุการณ์ของการติดเชื้อกระแสเลือดหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละบิ๊กเนี่ยก็มีแบ็คดีกันทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นใครจะอยู่ใครจะไปใครจะร่วงใครจะดับนะคะก็ต้องมาดูกันต่อไป ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะก็จะนำมาเคลื่อนไหวนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบณตอนนี้นะคะได้รับฟังข่าวแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าทีมใครทีมมันนะคะสิบต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสิบนะคะว่ากันมาเลยจ้านะคะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ